จูปาจุ๊บกลยุทธ์ที่ช่วยให้ดังไวและขายดี เมื่อวานเนี่ยเล่าถึงที่มาของเจ้าอมยิ้มจูปาจุ๊บไปแล้ว วันนี้จะมาเล่าถึงกลยุทธ์ที่ทำให้ดังไวและขายดี เขาทำยังไงไปฟังกลยุทธ์แรกเข้าใจธรรมชาติ ในเมื่อเป้าหมายในการขายอมยิ้มเนี่ยเพื่อเด็กๆ เขาจึงตั้งข้อแม้ว่าถ้าหากใครต้องการจะรับจูปาจุ๊บของเขาไปขายนั้น จะต้องวางผลิตภัณฑ์ไว้ตรงเคาน์เตอร์คิดเงินเท่านั้นนะเพราะว่าอยู่ใกล้มือเด็กหยิบจับได้ง่าย และยืนรอนาน ถ้าไม่ทำตามนี้จะไม่ยอมส่งผลิตภัณฑ์ให้ขาย และผลที่ได้ก็คือเด็กๆติดกันงอมแงม ผ่านไป ห้า ปี วางขายมากกว่า สามแสน แห่ง และในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เกิดเหตุการณ์มากมายที่ทำให้อัตราการเกิดน้อยลง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อเด็กที่เกิดใหม่ และส่งผลต่อจุ๊บจุ๊บของเขาทำให้ยอดขายตกลง นี่จึงเป็นที่มาของกลยุทธ์ที่ สอง นั่นก็คือปรับตัวตามสถานการณ์จุ๊บจุ๊บเนี่ยจึงหันเป้ามาหากลุ่มผู้บริโภคที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยการออกแคมเปญต่อต้านการสูบบุหรี่โดยใช้ชื่อแคมเปญว่า Smoke จุ๊บจุ๊บสนับสนุนให้ผู้ใหญ่เนี่ยจากการดูดบุหรี่มาดูดจุ๊บจุ๊บแทนแบบนี้ก็ได้เหรอแต่เหมือนกลยุทธ์จะแป๊กนะในเมื่อของจะดังก็ย่อมมีจุดฟลุกเสมอเมื่อโยฮันครัฟอดีตนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์และทีมบาร์เซโลนาเขาเลิกบุหรี่และหันมาดูดจุ๊บจุ๊บแทนนั่นแหละครับท่านผู้ดูตำนานอมยิ้มจึงจุดพลุดังกระจายไปทั่วทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพราะทุกอย่างมีเรื่องราว